ออมเงินออมรักให้ลูกนะครับผมออมเงินปีละ 12,000 บาท ได้เงินคืนนะครับผมปีละ 2,500 บาทเลยนะครับผมโดยปกติแล้วครับคุณพ่อคุณแม่ครับถ้าคุณพ่อคุณแม่ออมเงินกันอยู่แล้วนะครับผมธรรมดาออมปีละ 12,000 บาท ได้เงินคืนหรือว่าดอกเบี้ยเท่าไหร่ครับ120 บาทหรือ 150 บาทประมาณนี้เท่านั้นนะครับผมแต่วันนี้ครับผมมาออมที่ฟิลิปครับผมออมปีละ 12,000 บาทครับได้เงินคืนปีละ 2,500 บาทเลยครับผมออมแค่ 15 ปี แต่รับดอกเบี้ยจนถึงอายุ 90 ปีเลยครับผมอันนี้เป็นอะไรที่สุดยอดมากๆแล้วเงินออมตัวนี้นะครับผม การันตีเลยว่านะครับคุณพ่อคุณแม่เนี่ยจะได้เงินตามนี้เป๊ะๆนะครับผมตามนี้เป๊ะๆคือออม 12,000 บาท ได้เงินคืน 2,500 บาท ออมแค่ 15 ปี รับดอกเบี้ยจนถึง 90 ปีครับผมโดยครับจุดเด่นของประกันตัวนี้ครับคุณพ่อคุณแม่ครับหลังจากที่ลูกของคุณพ่อคุณแม่ครับอายุ 61 ปีนะครับผมหรือว่าตอนที่อายุ 61 ปีเนี่ยเขาจะได้ครับผมจาก 2,500 จะเพิ่มเป็น 4 เท่านะครับผมประมาณ 20,000 กว่าบาทขึ้นไป แล้วก็ไล่ขึ้นมากขึ้นมากขึ้นครับผมโดยที่ปีที่ 61 ได้ 20,000 นะครับผม 62 ก็ 21,000 22,000 ไล่ไปเรื่อยๆไล่ไปเรื่อยจนเขาอายุถึง 89 ปีครับผม แล้วจุดเด่นอีกจุดหนึ่งนะครับผมตอนที่น้องนะครับลูกของคุณแม่อายุ 90 ปีเขาจะได้นะครับผมประมาณ 100,000 กว่าบาทเลยครับเท่ากับว่าตอนที่เขาอายุ 90 เขาได้เงินก้อนใหญ่ไปอีกก้อนหนึ่งทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมาเนี่ยครับผมรับดอกเบี้ย ตั้งแต่นะครับตั้งแต่ทำปีแรกจนถึงอายุ 90 เนี่ยออมเงินไปเท่าไหร่นะครับผมกี่ปีออมไปแค่ 15 ปีนะครับผมออมแค่ 15 แต่รับดอกเบี้ยจนถึงอายุ 90 ปีนะครับผมโดยตลอดทั้งโครงการเนี่ยครับผมเราจะใช้เงินออมเนี่ยประมาณ 180,000 บาทเท่านั้นครับผมแต่เงินคืนที่ได้ตลอดโครงการเนี่ยประมาณ 600,000 กว่าบาทครับผม ออม 180,000 ได้เงินคืน 600,000 กว่าคุ้มไหมครับคุณพ่อคุณแม่ครับผม คุ้มมากๆนะครับผมอยากได้รายละเอียดของโครงการนี้นะครับผมนะฮะ inbox หาอาร์ตได้เลยนะครับผมอาร์ตจะทำการส่งไฟล์ที่เป็นตัวสัญญาให้ดูนะครับว่าเงินคืนแต่ละปีนะครับผมได้เท่าไหร่นะครับผมแล้วก็หลังจากเกษียณไปแล้วหรือ61ไปแล้วได้เงินคืนปีละเท่าไหร่นะครับผมและจุดคุ้มทุนนะครับผมปิดกรมธรรม์จุดคุ้มทุนอยู่ที่ปีไหนนะครับผม inbox เข้ามาหาได้เลยครับอาจจะส่งไฟล์ให้คุณพ่อคุณแม่ได้ไปพิจารณาเก็บเงินตัวนี้ไว้ให้ ลูกรักของคุณพ่อคุณแม่ครับผมออมไม่ต้องเยอะครับตัวนี้ครับออมแค่ไม่กี่บาท 12,000 ได้ 2,500 เลยครับผมนะฮะถ้าออม 24,000 ได้ 5,000 ครับผมถ้าออม 120,000 ได้เท่าไหร่ครับผม 25,000 บัญญัติไตรยางง่ายๆอย่างนี้ครับผมประกันตัวนี้เข้าใจไม่ยากครับผมขอแค่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยเปิดใจรับฟังตัวนี้นะครับผมรับรองว่าไม่ผิดหวังนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสรุปนะครับผมยังไงแล้วก็ inbox หาได้เลยนะครับผมยินดีที่ได้ดูแลทุกๆท่านครับผมไปกันครับแล้วเจอกันนะครับผมขอตัวไปก่อนบ๊ายบาย